ร้านนี้ก็มีขนมแล้วก็มี ข้าวแกง ผัดเผ็ดหมูหมูนี่ครับ อันนี้ขนมอะไรนะเขาเรียกอะไร
สาคู
อ๋อไอ้นั่นไง แต่ก่อนเขาเรียกขนมไข่กบไข่เขียด
และ
เออ ถุงเท่าไหร่นะแม่ครับ ถุงเท่าไหร่นะ ถุงสิบห้าบาทนะเออตลาดนี้ขายของถูกเนาะ นี่ก็เป็นขนมอะไรข้าวแกงเนาะ
ได้
ข้าวราดแกง เออใส่กล่องก็สวยนะ รับคนละครึ่งด้วย นี่ครับครับ นี่ครับข้าวแกงผัดกะเพรา ครับโอ้ของขายเยอะมาก ของขายก็เยอะคนก็เยอะ
อืมคนเยอะมาก
นี่กล่องละเท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบ ห้า
ไข่สองฟอง
อร่อยนะคะพี่ไม่ใส่น้ำมัน
ครับ
ข้าวปลาทูสามสิบ
ไม่ใส่ชูรสนะคะ
ครับ
กินไหม
เดี๋ยวเดินดูก่อนนะ นี่ครับมีปลาทูด้วยนะน้ำพริกปลาทู
ใช่
สามสิบบาท
น้ำพริกปลาทูสามสิบบาทน้ำพริกตวนมีปลาทูแล้วก็มีไข่ชะอมทอด
ได้
ผลไม้ มะขามเทศ ขนม
ขนมเยอะแยะ หลากหลายอันนี้ก็กิน
อันนี้มะพร้าวมะพร้าวล้วนนี่คือ เขาเรียกอะไรเนาะ ขนมบ้าบิ่นมั้ง
บ้าบิ่นบ้าบิ่นบ้าบิ่น
เอาไหม
บ้าบิ่นก็น่ากิน
นี่ก็เป็นกับข้าว นี่ตรงนี้เป็นหอยจ้อนี่ครับเยอะแยะเลย
มีกระเพาะปลาด้วย
นี่ออกอาจีนนี่ครับ
นี่
แต่คนเยอะมาก โอ้นี่นี่น่ากินกันนะ เอาสักกล่องไหม
กล่องเท่าไหร่คะ
ข้าวกล่องห้าสิบบาทจ้า
เปียกจะกินไหม
เนี่ยมีกล่องห้าสิบมีหมูทอดเนาะแล้วมีนี่
ดอกเปรี้ยวหวานครับ
เออเอาไหมตัวเองอ่ะ
กล่องห้าสิบบาทโอเคเดี๋ยวเราเดินดูก่อนเนาะแล้วค่อยมา
อืม
หวานชิมได้นะคะ ชิมได้ค่ะ
นี่มีขนมบัดจ่างแล้วก็กุยช่ายกุยช่ายตลาดภูมาถึงนี่เลยครับมาถึงนครปฐมเลย นี่ครับ นี่ก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วง
ร้องไห้เลย
โอ้แต่คนนี่เยอะจริง
เองเป็นอย่างนี้
ร้านเสื้อผ้าก็ขายเยอะเสื้อผ้าฝั่งตรงกลาง ฝั่งข้างๆนี่ก็จะเป็น นะ นี่กับข้าวกับปลาเยอะแยะหมด รับคนละครึ่งทุกร้านเลยครับ นี่ครับดูคนนะดูคนเยอะมากเดินแทบไม่มีทางเดิน นี่ตรงนี้ปลาทอด รับคนละครึ่งด้วยนะครับนี่ ปลาหมูแม่น้ำ คนละครึ่งตัว <laughs> นี่ปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนนี่น่าซื้อนะนี่ปลาหมูนี่ก็ไปต้มอร่อยนะ ต้นอ่อนทานตะวันยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบ
อืม
นี่นี่เป็นขนมจีน นี่ก็เป็นข้าวแกง อันนี้อะไรยาย
ข้าวเหนียวปิ้งจ้า
อันเท่าไหร่
อันละสิบบาท
สิบบาทเนาะ
นมกล้วยฟักทองค่ะ
เอาเอาเอานี่
จะนี่เหนียวปิ้งไข่ไม่ไม่ใช่มีไส้อะไรมั่ง
เอานี่เอารวม
เผือกกล้วยสังขยาหน้ากุ้งมีสี่ไส้ค่ะ เผือกเอาเผือกกี่อันจ้า
อ่า
สองอัน
แล้วไปเอาขนมนู่นด้วยเปล่า
ไม่ลองทานดูนะจ๊ะอร่อยนะ
เออรวมกันไปทั้งสองอย่าง ขายดีไหมยาย
ขายดีจ้า
เอาแล้วยายไม่มีโต๊ะตั้งกับเขาเหรอ
ไม่มีจ้ะ
โอ้นี่สามเณรมาบิณฑบาตพอดีเลย นี่ครับ สามเณรน้อยบิณฑบาต
ใส่ไปเลยพี่เปี๊ยก ใส่ไปอย่างละถุงใส่อย่างละถุงอย่าไม่ต้องซ้อนกันไม่ต้องซ้อน
สี่สิบบาทจ้า ต้องซ้อนนะจ๊ะ จะให้หิ้วง่ายๆไง
ก็อ๋อเป็นร้านเป็นร้านผัดหมี่เนาะ นี่คนลุมเลยยี่สิบบาท เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่แหละครับมีบะหมี่มีเส้นเล็ก มีเส้นหมี่ ขายดีมากเป็นอาหารอาหารทะเลนี่ มีปูที่แกะเสร็จนะ นี่เป็นถุงเลย อันนี้ถุงเท่าไหร่ไหมคะครึ่งโลเหรอ เท่าไหร่ครับเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบนะโอ้ปูแกะแล้วครับนี่กุ้งโอ้นี่กุ้ง กุ้งลายเสือมันตัวเบ้อเร่อเลย ใช่ไหมโอ้ตัวใหญ่มาก นี่ครับมีปลากระพงมีหอยแครง เป็นโซนที่ของขายเยอะมากแล้วคนก็เยอะจริงๆนี่มะพร้าว น้ำหอมลูกละสิบบาทเองอ่ะมะพร้าวเผาเหรอ มะพร้าวเผาเผาต้ม มะพร้าวสด เอาเปล่า นี่ครับมีของขายทุกอย่างเลยนะเสื้อผ้าก็เยอะของกินก็เยอะ แต่ละร้านนี่รับคนละครึ่งเกือบหมดนะไอ้นี่ก็เป็นน้ำ ผลไม้เนาะนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านขนมคล้ายๆขนมโบราณเรานี่แหละมีขนมเปี๊ยะ
โบราณ
นี่ก็เป็นไก่ ไก่ไทยอันนี้เป็ดกล่องละร้อยห้าสิบไก่ตัวร้อยห้าสิบกับไก่ต้ม ไก่ต้มเป็นเป็ดไหม ร้านขายผัก เป็นขนมจีบซาลาเปา ร้านนี้ก็เป็นไก่ทอด ทอดใหม่ๆเลยสดๆ นี่ก็เป็นขนมข้าวผัด ปลาทูทอด
ปลาสเก็ตปลาแดดเดียวเต้าหู้ทอดปลาทอด
นี่โอ้โหน่ากินน่ากิน นี่ครับทอดสวยๆเลย ปลาเค็มเนื้อมันปลาแดดเดียว ปลาอินทรีทอด ตรงนี้ก็เป็นปลาทูทอดเหมือนกันนี่ครับ ตัวใหญ่ เจียวไก่ทอดปลาทูอ๋อ ซื้ออะไร ไม่เอา ซื้ออะไรเอาอะไร ตอนนี้ก็มาซื้ออาหารทะเลกันเนาะ
เพราะที่ลดให้ได้เพราะว่าเป็นของแม่ยาย
มีปลาหมึกมีกุ้ง
ถ้าเป็นอย่างอื่นลดไม่ได้
มีกุ้งจานละร้อยเนาะเนี่ยกุ้งจานละร้อย
ซื้อไปกินเลยนะเนี่ยแม่
นี่ครับ อะไรนะถุงละยี่สิบคืออะไร
กุ้งแห้งพี่กุ้งแห้งไม่ไม่ปลอดสาร
กุ้งแห้ง อ๋อ
ไม่ใส่สารไม่ใส่สารกันบูด ทำกับพวกกะเพราพวกนี้ได้เลยไซส์ใหญ่
นี่ครับ ขายราคาถูกนะฮะครอบครัวมาซื้อเยอะเลยป้าภัยป้าพร
ไซส์ใหญ่มาก ที่บ้านเองมันไม่ได้ไซส์
แม่ออนี่ครับดูครอบครัวเรานะ
เลย
มาซื้อปลาหมึกอยู่
อะไรนะ หกห่อร้อย
แม่ยายอยู่หกห่อร้อย
มันมันอ่าไอ้ใช่ตัวเนี้ยลดไม่ได้ถ้าอย่างอื่นพอลดได้
จ้าไม่เป็นไร
อันนี้โลเท่าไหร่อยู่จิ๋วจิ๋วเนี่ย
เออตัวนี้ร้อยเก้าสิบตอนนี้กุ้งแพงตอนนี้ตัวนี้
ไหนได้อะไรมามั่ง
เยอะแยะเลยไม่รู้อะไร
อะไรมีอะไรมั่งอ่ะ
จีปาถะ มีเนี่ยขนมมันไอ้ขนมเผือกขนมฟักทอง ข้าวเหนียวย่างไข่หงส์
แล้วขนมโกโก้ บอกขนมโกโก้ไก่หงอีกอะ
เออแล้วก็ขนมนี่ ข้าวเหนียว
ถูกนะกล่องละสิบบาท
ใช่บางอย่างก็ยี่สิบอันนี้ถุงละยี่สิบกุ้งแห้ง
สิบบาทสิบห้าบาท เหรอ เหรอไหนหยิบมาดูดิ
ตัวใหญ่มาก อ่า
โอ้กุ้งแห้ง
เนี่ย ยี่สิบบาท ซื้อมาหลายถุงแล้วก็ขนมนี่ข้าวเหนียวสังขยา มะพร้าวอ่อน หลายอย่างกินหมดไหม
โอ้โห
<laughs>
ซื้อใหญ่เลยไม่รู้กินไม่กินแต่ซื้อใหญ่เลย
ใช่ นี่เราก็มาตลาดเช้าที่
นครปฐม
นครปฐมของขายเยอะมาก
คนก็เยอะ
รถก็เยอะคนก็เยอะ
ถ่ายทำก็ลำบาก
ใช่
ติดคน
เดินไม่ทั่วหรอกแต่พูดถึงว่าเราก็ได้ของเยอะแยะข้างๆทางริมริมคลองนี่เขาก็มีของขายนะพี่เปี๊ยกลองถ่ายดูเลยเนี่ย
ใช่ ของมันเยอะ
มีอาหารมีอะไรเยอะแยะแล้วแต่เราจะมากิน
อ่าโอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดติดตามครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไปตอนนี้เราไปหาอะไรกินกัน
ใช่ไปหาอะไรกินกันก่อนหิวแล้ว
ตอนนี้ก็มาซื้ออาหารทะเลกันเนาะมีปลาหมึกมีกุ้งมีกุ้งจานละร้อยเนาะเนี่ยกุ้งจานละร้อย นี่ครับ อะไรที่ถุงละยี่สิบคืออะไร
กุ้งแห้งพี่กุ้งแห้งไม่ไม่ปลอดสาร
กุ้งแห้ง อ๋อ
ไม่ใส่สารไม่ใส่สารกันบูด ทำกับพวกกะเพราพวกนี้ได้เลยไซส์ใหญ่
นี่ครับ ขายราคาถูกนะฮะครอบครัวมาซื้อเยอะเลยป้าภัยป้าพร
ไซส์ใหญ่มาก ที่บ้านเองมันไม่ได้ไซส์
แม่ออนี่ครับนี่ครอบครัวเรานะมาซื้อปลาหมึกอยู่
อะไรนะ แม่ยายอยู่หกห่อร้อย
มันมันอ่าใช่ตัวนี้ลดไม่ได้ถ้าอย่างอื่นพอลดได้
อ่าไม่เป็นไร
อันนี้โลเท่าไหร่
เออตัวนี้ร้อยเก้าสิบตอนนี้กุ้งแพงตอนนี้ตัวนี้
เป็นโซนที่ของขายเยอะมากแล้วคนก็เยอะจริงๆนี่มะพร้าว น้ำหอมลูกละสิบบาทเองอ่ะมะพร้าวเผาเหรอ มะพร้าวเผาเผาต้ม มะพร้าวสด เอาเปล่า เนี่ยครับมีของขายทุกอย่างเลยนะเสื้อผ้าก็เยอะของกินก็เยอะ แต่ละร้านนี่รับคนละครึ่งเกือบหมดนะอันนี้ก็เป็นน้ำ ผลไม้เนาะนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านขนมคล้ายๆขนมโบราณเรานี่แหละมีขนมเปี๊ยะ
โบราณ
นี่ก็เป็นไก่ ไก่ไทยอันนี้เป็ดกล่องละร้อยห้าสิบไก่ตัวร้อยห้าสิบกับไก่ต้ม นี่ก็เป็นเป็ดเนาะ ร้านขายผัก เป็นขนมจีบซาลาเปา ร้านนี้ก็เป็นไก่ทอด ทอดใหม่ๆเลยสดๆ ร้านนี้ก็มีขนมแล้วก็มี ข้าวแกง ผัดเผ็ดหมูหมูนี่ครับ ร้านเสื้อผ้าก็ขายเยอะเสื้อผ้าฝั่งตรงกลาง ฝั่งข้างๆนี่ก็จะเป็น นะ นี่กับข้าวกับปลาเยอะแยะหมด รับคนละครึ่งทุกร้านเลยครับ นี่ครับดูคนนะดูคนเยอะมากเดินแทบไม่มีทางเดิน นี่ก็เป็นขนมอะไรข้าวแกงเนาะ
ได้
ข้าวราดแกงเปิดใส่กล่องก็สวยนะ รับคนละครึ่งด้วย นี่ครับขอบคุณครับ นี่ครับข้าวแกงผัดกะเพรา ครับโอ้ของขายเยอะมาก ของขายก็เยอะคนก็เยอะ
อืมคนเยอะมาก
นี่กล่องละเท่าไหร่ยี่สิบยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบ ค่ะ
ไข่สองฟอง
อร่อยนะคะพี่ไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่ชูรสนะคะ
ข้าวปลาทูสามสิบ
ครับ
กินไหม
เดี๋ยวเดินดูก่อนนะ นี่ครับมีปลาทูด้วยนะน้ำพริกปลาทู
สามสิบบาท
น้ำพริกปลาทูสามสิบบาทน้ำพริกตวนมีปลาทูแล้วก็มีไข่ชะอมทอด
ได้
ผลไม้ มะขามเทศ ขนม
ขนมเยอะแยะ หลากหลายอันนี้ก็กิน
อันนี้มะพร้าวมะพร้าวล้วนนี่คือ เขาเรียกอะไรนะ ขนมบ้าบินเนาะ
บ้าบิ่นบ้าบิ่นบ้าบิ่น
เอาไหม
บ้าบิ่นก็น่ากิน
นี่ก็เป็นกับข้าว
ก็
อันนี้ขนมไหนนะเขาเรียกอะไร
สาคู
อ๋อไอ้นั่นไงแต่ก่อนเขาเรียกขนมไข่กบไข่เขียด
เหรอ
เออ ถุงเท่าไหร่นะแม่ครับ ถุงเท่าไหร่นะ ถุงสิบห้าบาทนะเออตลาดนี้ขายของถูกเนาะ นี่ตรงนี้เป็นหอยจ้อนี่ครับเยอะแยะเลย
ย่าถ่าย มีกระเพาะปลาด้วย
นี่ของขายจีนนะครับ
นี่
แต่คนเยอะมาก โอ้นี่นี่น่ากินกันนะ
ได้นะครับร้อนๆเลย
เอาสักกล่องไหม
กล่องเท่าไหร่คะ
ข้าวกล่องห้าสิบบาทจ้า
เปียกจะกินไหม
เนี่ยมีกล่องห้าสิบมีหมูทอดเนาะแล้วมีนี่
ดอกเปรี้ยวหวานครับ
เออเอาไหมตัวเองอ่ะ
กล่องห้าสิบบาทโอเคเดี๋ยวเราเดินดูก่อนเนาะแล้วค่อยมา
อืม
ตรงนี้มีขนมบัดจางแล้วก็กุยช่ายกุยช่ายตลาดปู เป็นอาหารอาหารทะเลนี่ มีปูที่แกะเสร็จนะ นี่เป็นถุงเลย
อืม
อันนี้ถุงเท่าไหร่ไหมคะครึ่งโลเหรอ เท่าไหร่ครับเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบมาโอ้ปูแกะแล้วครับนี่กุ้งโหนี่กุ้ง กุ้งลายเสือมันตัวเบ้อเร่อเลย ใช่ไหมโอ้ตัวใหญ่มาก นี่ครับมีปลากระพง ก็อ๋อเป็นร้านเป็นร้านผัดหมี่เนาะ นี่คนลุมเลยยี่สิบบาท เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่แหละครับมีบะหมี่มีเส้นเล็ก มีเส้นหมี่ ขายดี ต้นอ่อนทานตะวันยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบ
อืม
นี่นี่เป็นขนมจีน นี่ก็เป็นข้าวแกง นี่ก็เป็นขนมข้าวผัด ปลาทูทอด
ปลาสเก็ตปลาแดดเดียวเต้าหู้ทอดปลาทอด
นี่โอ้โหน่ากินน่ากิน นี่ครับทอดสวยๆเลย ปลาเค็มเนื้อมันปลาแดดเดียว ปลาอินทรีทอด ตรงนี้ก็เป็นปลาทูทอดเหมือนกันนี่ครับ ตัวใหญ่ เจียวไก่ทอดปลาทูอ๋อ ซื้ออะไร ไม่อ๋อ ซื้ออะไรเอาอะไร ตอนนี้เราก็มาอีกตลาดหนึ่ง เรากำลังจะเดินไปหาของกินดูนะว่าเราได้อะไรกินบ้าง นี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าอ้าวแม่ออ
อืม ใช่ เสื้อผ้าเยอะแยะ
เอาสักตัวไหมล่ะ
<laughs> ขอดูก่อนนะ
ดูดิเราได้อะไรกินกัน
ใช่ใช่ นี่มันเหมือนตลาดสดเหมือนกันอีกที่นะ
ตรงตรงนี้ใช่ใช่ตรงนี้เป็นตลาดสด
เออ
นี่ครับ ไก่
ระวังระวัง
นี่มีหมูกรอบมีเป็ดไก่ต้มไก่ต้มน้ำปลา
ทำไหมคะ
เนี่ย
อะไรคะ
เจ๊ นี่เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ ครับตรงนี้เป็นตลาดสดเนาะ มีปลาหมึก
เอออย่างนี้ก็ดีนะ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งนี่เต็มตัว
เท่าไหร่ร้อยหนึ่ง
นี่หนูของใคร
นี่ครับ
เนี่ย ไหมคะ
ตรงนี้ก็แม่บอกเป็นร้านข้าวแกงกันเนาะ
ใช่ข้าวแกง
โอ้ไข่ดาวนี่สวย ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ
จ้า เอ๊ะ
นี่ก็มีอาหารทะเล
มีปลาหมึก
มีปลาหมึก
อืม นี่ก็มีแบบลูกชิ้นทอดดอก แอม มีกระเพาะปลาด้วย นี่กระเพาะปลาบานเลยเราก็ มาซื้อที่นี่ได้นะใช่กระเพาะปลาจริง
นี่กระเพาะปลาจริงใช่ไหมเนี่ย ร้านเจ๊หนูตลาดล่างอ๋อนี่เขาเรียกตลาดล่างเนาะ
ใช่ใช่
ตลาดล่างนครปฐม
เครื่องนี่ขายก๋วยเตี๋ยว
ชิ้น
อืม มันก็มีนี่ด้วยแล้วช่องมาเจ็ด
โอ้เจ็บอย่างนี้นะ
อืม
ตอนนี้สะเดาเริ่มออกละเริ่มมาละ นี่มีห่อหมก
มีกระเดาด้วย
นี่ก็เป็นร้านขนมนะ
อืม นี่เห็ดโคน
มีเห็ดโคนไหมมันดอกใหญ่จังล่ะ
เออเห็ดโคน
ดอกมันเลอะเลยอ่ะ
จากเขาเยอะ
โอ้ ดูดู
ใหญ่มากมายไม่เคยเห็นอันใหญ่ที่มีแต่อันเล็กๆที่ซื้อไปตอนนี้ นี่หอมเปรี้ยว ขนมปี๊บขนมปังปี๊บ
พืชผัก
อืม
นี่ลูกชิ้นเออยี่ห้อนี้เหมือนของเราเลย
เออนี่เหมือนของเราแล้วก็อย่างเงี้ยก็ดีเนี่ย
ใช่โอ้นี่นี่ไงลูกชิ้นนี่ไงที่เห็นขายอยู่ตรง
ใช่
ตรงตลาดตลาดตอนเย็นเนาะลูกชิ้นตัวเนี้ย
อืมอืม
เอ๊ะที่แถวกรุงเทพมีขายไหม
มีมีมี
มีใช่
อืม
เนี่ยก็มีกุ้งมีปลา มีปลาหมึก เป็นกระเทียมโทน
กระเทียมโคน
นี่ก็เป็นร้านขายเครื่องสเตนเลส แหลมทองร้านแหลมทองครับ
โอ้อันนี้หม้อ สองร้อย
นี่เครื่องประดับพืชผัก ตรงนี้ก็เป็นร้านขายผลไม้
ใช่ มันก็เป็นน้ำ
น้ำก็ร้านกาแฟ
เออ
นี่อะไรเอ้ยนี่ขนมนี่หากินยากเลยนะ
นี่ไง หากินยาก
มันมันห้านาที
ชิ้นเท่าไหร่คะ
ไม่ห้านาทีแล้ว
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่
ชิ้นละห้าสิบบาท
แล้วแล้วพวกเล็กๆเนี่ย
สี่สิบ
อ่า
ตรงกลางสี่สิบ
เหรอ
นี่นี่กล้วยปิ้ง
สี่สิบไหมหรือยังไง
เอออันนี้ก็ได้สี่สิบ
อ่าเอาสี่สิบก็ได้จ้ะ
โอ้ กล้วยนี่ปิ้งสวยนะ
ใช่กล้วยน่ากิน
อืม
อ่ะแม่
นี่ครับร้าน กล้วยย่างเจ๊กัญญา นี่ครับราคาอยู่ตรงป้ายนั่นเลยนะ
ห้าสิบค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นกุ้ง โลสองร้อยห้าสิบ นี่
กุ้งปลาตัวใหญ่จ้าใหญ่
ร้อยสี่สิบ จั
ใหญ่
บใหญ่ นี่ครับ นี่นี่เรียกปลาอะไรแม่
อันนี้ปลาลิ้นหมา
ปลาลิ้นหมาร้อยยี่สิบ
ปลาทะเลกินอร่อย
อืม
ผู้หญิงกินได้ผู้ชายกินดีถ้าผู้ชายกินแล้วอวัยวะเพศแข็งเป๊กยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้จริงอ่ะ
จริงจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาซื้อเมื่อกี้ข้าวก่อนเดี๋ยวกลับมาซื้อนะ
โอเคจ้ะ
จ้ะ ชอบตรงนั้นแหละ ขอบคุณครับ
ค่ะ
กุนเชียงโอ้หมู
หมูไม่มันอันนั้นเนื้อแดงเยอะ
อืม
อันนี้อันนี้ติดมัน
ครับ
อันนี้กลาง
นี่มีหมูแผ่น
มีไลฟ์สดนะ
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นร้านผลไม้ข้าวแกงเนาะเนี่ยผลไม้ไส้แดงฝรั่งไส้แดง นะครับมะละกอแตงโม ขีดละสามสิบบาทโลสามร้อย นี่ครับโอ้ปลาสลิดตัวใหญ่มาก สองร้อยยี่สิบเองอะ
อืมเอาไหมตัวเอง
นะ มันไปถึงเทพจะมีมันจะมีกลิ่นไหม
ได้
แต่ตัวเขาใหญ่มากนะปลาสลิดราคาราคาไม่แพงนะสองร้อยยี่สิบตัวเบ้อเร่อ
เออ
มันหมู ดูนี่นี่นี่ ถุงเท่าไหร่เนี่ยเออ เออถุงสองสองถุงไหม
อืม
นี่ครับหาหาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะไอ้น้ำมันหมูเจียวเนี่ย
อ่านี่ไง
นี่ร้านสี่สี หอยจ้อ แห่กึ่นเป็นไงแห่กึ่น น้ำมันหมูเจียว นี่แผ่นอะไรแม่ หมูหวานเจ็ดห้าสิบ กุนเชียง
ใช่ อ่ะเดินไปก่อนนะ
นี่ครับเป็นร้านขายขนมของเชื่อมของดอง ของหยิบทองหยอด
สองนะ
อร่อยนะเนี่ยของเพชรบุรีใหม่ๆเลย
จ้ะ ของเพชรบุรีเนาะ
ค่ะ
มะตูมเชื่อมเจ้าตาลเชื่อมอร่อย
กินอะไรแม่ข้าวต้ม ปลาหมึก
เนี่ยของเพชรบุรีอร่อยขนมหวาน
ก็นี่ครับตรงนี้ก็เป็นขนมของแห้ง
นี่แหละเรามาถึงร้านที่เราจะกินข้าวแล้ว
นี่ครับตรงนี้ก็ขายหมูสะเต๊ะ ครับผมวันนี้เรามาเที่ยวนครปฐมเนาะ เรามาแต่เช้าหน่อยตรงนี้เราเป็นร้าน ตั้งห้าเสง เอวจนจิมร้านเก่านี่ครับ กำลังทอดของทอดอะไรกันอยู่เราจะมากินข้าวตรงเนี้ย นี่ครับ นี่ดูทอดอะไรพี่เนี่ย เต้าหู้เนาะ โอ้ชิ้นเบ้อเร่อเลย นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นเนี่ยมีมีลูกชิ้นหมูเป็ดตุ๋น นี่ครับ นี่ครับกับข้าวตรงนี้โอ้นี่หม้อเยอะ มามาก็จะมีขายของเยอะแยะตรงนี้ก็เรียกเป็นตลาดล่างนะ ตรงที่เราไปเมื่อกี้เป็นตลาดสดเอ้ยคลิปก่อนหน้านั้นเป็นตลาดสด
อ่า
ตรงนี้เป็นตลาดล่างนี่ครับของขายก็ยังมี
อ่า
กระเป๋าเสื้อผ้าขายข้างทางเนี่ย
รองรองเท้า
ใช่รองเท้า นี่มี ตรงนี้ก็เป็น
ใช่
ขายกับข้าว
ใช่ข้าวราดแกง
น่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ยปลาเป็ดปลาดุก
ฮัลโหล
เจ้าประจำที่จะบอกเลยว่าปูนุ่ม
แกงข่าไก่
อืม
จริงเพราะไอ้นี่เรากินทุกวันเลยตอนเช้า
นี่ครับ
ของขายเยอะมาก